นี้จะพาพี่น้องพบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน พบกับพงษ์ลูกท่าเรือ รับบท เป็นม้าป่าครับพี่น้อง ดูที่ว่าม้าป่าตรงนี้ มาเกี่ยวข้องอะไรในท้องเรื่องยุพราชม้าทอง เอาเจ๊น้อยอยู่ไหนครับมีคนต้องการพบตรงปีพาดนี่ครับ มาตรงปีพาดเลยครับเจ๊น้อย นี่ ก็จะขอกราบขอบคุณครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พระมหาอิสรเลศครับเจ้าวาดวัดคลองสวนครับ และก็ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ครับคุณราตรีพุ่มเจริญคุณสุเทพสอนเสถียรคุณฉลาดพุ่มเจริญคุณไพรัตน์พุ่มเจริญครับ และก็คุณสมนึกอินทคล้ายครับ ประธานสภาองค์การบริหารส่วน ตำบลบ้านคลองสวนประธานจัดงาน ฝ่ายฆราวาสครับ และก็ขอกราบขอบคุณผู้ติดต่อครับคุณวิเชียรเมืองประทุม ในขณะที่